ติ๊กตอก การเมืองคือสงครามไร้เลือด สงครามคือการเมืองหลั่งเลือด ลูกๆหลานๆถามว่าลุง จริงหรือเปล่าเขาลงมติฆ่ารุ่นลุงอ่ะสองพันศพ มีจอมพลประภาสจารุเสถียรมทหนึ่งนั่งหัวโต๊ะ มีรัฐมนตรีช่วยชื่อพ่วงสุวรรณรัตน์รองลงมาลงมติฆ่าพวกผมมาแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหกอ่ะ สองพันศพอ่ะครับท่านที่เคารพ ต่อมาตอนเสื้อแดงชุมนุมราชประสงค์เนี่ยเขาจะฆ่าสองหมื่นศพนะ พวกโคตรง่าวสักการะนั่นแหละแนวความคิดมันมีอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทวีรบุรุษนาแกนี่แกไปฆ่าประชาชนที่นาแก แกฆ่าจนแกชินอะว่าการฆ่าเป็นเรื่องธรรมดา พอมีอำนาจรัฐแล้วก็ฆ่าไปเรื่อย ไอ้สื่อมวลชนสกปรกนรกธาตุก็ไปยกให้แกเป็นวีรบุรุษนาแกโดยไม่ถามว่าที่เป็นวีรบุรุษไปฆ่าใครมา ผมนี่เป็น หัวหน้ากรกรมนปรับทุกข์ผูกมิตรนะเอาคนที่ไปฆ่าทหารตำรวจนะกลับมาพัฒนาชาติไทยนะ เป็นป้องกันจังหวัดนี่มีอาวุธน้องๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแหละ ผมรัฐประหารได้แต่ผมไม่ทำแล้วก็มือผมนี่ไม่เปื้อนเลือดเพราะฉะนั้นหน้าผมอายุเจ็ดสิบมันยังสดใสบาปกรรมไม่มีอะครับท่านที่เคารพลูกพี่ผมที่ไปฆ่าคนนะแกตายโหงไปตั้งหลายศพแล้ว ประเทศไทยวัฒนธรรมทาส พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แกจะฆ่าน้องหยกได้แกพูดออกสื่อเลยแต่ถ้ากลับกันถ้าน้องหยกพูดว่าแกจะไปยิงหัวพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์สักวันหนึ่งเดี๋ยวเตรียมปืนก่อนไอ้ประชาชนชาวไทยนี่มันติดยึดกับวัฒนธรรมทาสไม่น้อยนะมันจะโกรธน้องหยกอีกหาว่าเป็นเด็กเป็นเล็กก้าวร้าวรุนแรงกับผู้ใหญ่เหมือนสมัยผมอายุไม่ถึงสี่สิบปีอะ มีคนเอาปืนมาให้ผมไปยิงหัวปลัดกระทรวงอารีวงศ์อารยะแล้วก็ยิงหัวไอ้ด็อกเตอร์ชูวงศ์ฉายบุตร ผมก็ไม่ทำเพราะแม่ผมสอนดีมีเบญจศีลเบญจธรรมมีธรรมะในหัวใจฆ่าคนตายเป็นบาปแล้วก็เป็นทุกข์พอไปฆ่ามันตายคาบันไดกระทรวง ก็เป็นอันว่าผมมีทุกข์ตลอดชีวิตนะลูกเมียก็เดือดร้อนเนื่องจากผมจะต้องไปเข้าคุก หรือไม่ก็ยิงตัวเองตายเพราะฉะนั้นยืนยันยืนยันมาอย่างนี้ด่านายชวนมาจนเหลือยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบห้า หน่อ แล้วก็กำลังจะไปสยบยอมทหารกบฏชาติขอร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย คนโหดร้ายคนที่มีความคิดอำนาจนิยมเนี่ยมันฝังอยู่ในกมลสันดาน เห็นไหมพวก นักประชาธิปไตยตายรุนแรงเลยพักไส้โบกปูนโยนแม่น้ำโขงไอ้คนไทยบางพวกไอ้หมอเหรียญคาปากมันยังเชียร์เลยบอกฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยล้มเจ้า เพราะฉะนั้นก็